สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทำลูกบอลคลายเครียดจากทรายค่ะ ที่สำคัญเราใช้ลูกโป่งที่มีหน้าตาตลกๆแบบนี้ด้วย ซึ่งทวีคูณน่าเล่นเข้าไปอีก นอกจากจะช่วยคลายเครียดแล้วเรายังสามารถมาบีบเล่น ถือว่าเป็นการนวดมือไปในตัวได้ด้วย เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะว่าเราต้องใช้อะไรบ้างเนาะ สำหรับลูกบอลคลายเครียดนี้เราก็จะต้องมีลูกโป่งนะคะ อันนี้ของทรายเป็นลูกใหญ่แล้วก็มีหน้าตาแบบนี้ด้วย ต่อมาก็จะเป็นขวดครึ่งหนึ่งนะคะ ที่เราจะเอามาใช้เป็นที่กรอก ถ้าไม่มีก็สามารถใช้ที่กรอกน้ำแทนก็ได้เหมือนกัน สุดท้ายเลยก็คือทรายค่ะ วิธีทำก็เริ่มต้นด้วยง้างปากลูกโป่งออกนะคะ เราเอาไปครอบ ลงบนปากขวด เสร็จแล้วเราก็จะเอาทรายกรอกลงไปนะคะ ตอนกรอกเราจะต้องคอยดึงลูกโป่งไปด้วยเพื่อให้ ทรายเข้าไปอยู่ในลูกโป่งนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนได้ขนาดที่ต้องการ หรือใครจะใช้ปากกา ช่วยก็ได้นะคะ ให้กดลงไป ให้เม็ดทรายมันเข้าไปในลูกโป่ง วิธีนี้อาจจะง่ายกว่านะคะ อันนี้แสดงว่าลูกบอลของเราก็ได้ขนาดพอเหมาะแล้วแหละ เดี๋ยวแกะออกจากปากขวด โอเค จากนั้นมัดปากลูกโป่งนะคะ ก่อนจะมัดก็กดเม็ดทรายให้มันเข้าไปอยู่ข้างในลูกโป่งก่อน จะได้มัดได้เนาะ ได้แล้วก็มัดไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ลูกบอลคลายเครียด ที่มีหน้าตาเรียกรอยยิ้มแบบนี้ด้วย อันนี้ใครจะกด เก็บตรงปากลูกโป่งเข้าไปข้างในก็ได้นะคะ เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้เป็นไงบ้างเอ่ย หวังว่าทุกคนคงชอบไอเดียวันนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างเพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ